สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่องตองพรพรหมครับนำข้อมูลข่าวสาร มาฝากข้าราชการและข้าราชการบำนาญ ทุกท่านนะครับ กรมบัญชีกลางแจ้งเปลี่ยนแปลงวันจ่ายเงินเดือนข้าราชการ และข้าราชการบำนาญชมรายละเอียดครับ ขอขอบคุณข้อมูลทั้งหมดจาก เว็บไซต์ข่าวแจกกรมบัญชีกลางครับ ซึ่งข่าวแจกกรมบัญชีกลางนี้เขาได้ลงข่าวฉบับที่ 82/2563 ประกาศในเว็บไซต์เมื่อ 3 กรกฎาคม 2563 ครับ รายละเอียดจะสรุปสั้นๆให้ฟังเลยนะครับ ก็ไม่อ่านหมดมันจะยาวครับ ก็คือตามที่มติคณะรัฐมนตรีเมื่อ 30 มิถุนายน 2563 นะครับ ได้กำหนดวันหยุด ราชการชดเชย เทศกาลสงกรานต์ 1 วันนะครับ ก็คือกำหนดเอาวันที่ 27 กรกฎาคมนี้ ให้เป็นวันหยุด ชดเชย สงกรานต์ 1 วันนะครับ จากการที่ครม.กำหนดให้วันที่ 27 เป็นวันหยุดราชการทำให้กรมบัญชีกลางต้องปรับวันจ่ายเงินเดือนของข้าราชการบำนาญและ ข้าราชการประจำทุกวันนี้ให้เร็วขึ้นเพื่อให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์เดิมนะครับ หลักเกณฑ์เดิมในการจ่ายเงินเดือนของข้าราชการก็คือ จ่ายก่อน 3 วันทำการนะครับ สุดท้ายของเดือนนะครับ จ่ายก่อน 3 วันทำการสุดท้ายของเดือน ข้าราชการนะครับ ในขณะที่ข้าราชการบำนาญจ่ายก่อน 5 วันทำการสุดท้ายของเดือน เมื่อไปปรับวันที่ 7 เป็นวันหยุดนะครับทำให้การจ่ายก่อน 3 วันทำการสุดท้ายของเดือน หรือจ่ายก่อน 5 วันทำการสุดท้ายของเดือนนี้มีการคลาดเคลื่อนไป ก็เลยมีการกำหนดใหม่ การกำหนดวันจ่ายเงินเดือนของ เดือนกรกฎาคมใหม่นี้ก็ ยังคงเป็นไปตาม กฎเกณฑ์เดิมทุกประการนะครับ โดยมาดูครับ วันที่ จ่ายเงินเดือนเดิมของข้าราชการบำนาญนะครับ เดิม จะจ่าย วันที่ 24 กรกฎาคมครับ ก็เปลี่ยนเป็นจ่ายวันที่ 22 นะครับ ส่วนการจ่ายเงิน เดือนของข้าราชการและลูกจ้างประจำนะครับ เดิมจะจ่ายวันที่ 27 กรกฎาคม ก็เปลี่ยนเป็นวันที่ 24 ก็เปลี่ยนเฉพาะเดือนกรกฎาคมเดือนเดียวเท่านั้นนะครับ ส่วนเดือนอื่นๆก็ยังคงปกติเช่นเดิมครับ มาดูครับ สรุปแล้ววันจ่าย เงินเดือนของข้าราชการเอาเฉพาะเดือนกรกฎาคมเท่านั้นนะครับ ที่เปลี่ยน นอกนั้นยังคงปกติครับ ก็คือวันโอนเงินเข้าบัญชี ข้าราชการบำนาญครับ เดือนกรกฎาคม โอนวันที่ 22 กรกฎาคมนะครับ เปลี่ยนแปลงจากเดิมเป็นวันที่ 22 นะครับ ส่วนข้าราชการและลูกจ้างประจำเปลี่ยนแปลงจากเดิมเป็นวันที่ 24 กรกฎาคมนะครับ เป็นวันที่ 24 กรกฎาคมนะครับ ส่วนเดือนอื่นๆก็ยังคงเหมือนเดิมทุกประการนะครับ การจ่ายเงินเดือนอื่นๆนะครับ รวมทั้งเดือนกรกฎาคมนี่ครับก็ยังคงเป็นไปตามหนังสือกรมบัญชีกลางด่วนที่สุดที่กค 40412.4/ว2ลงวันที่ 6 มกราคม 2563 หากสงสัยนะครับ สามารถโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่กรมบัญชีกลางนะครับหมายเลข 02-270-6400 ในวันและเวลาราชการนะครับ ก็สรุปเปลี่ยนแปลงวันจ่ายเงินเดือนเฉพาะเดือน กรกฎาคมนะครับ ข้าราชการบำนาญรับ 22 กรกฎาคม 63 นะครับส่วนข้าราชการและลูกจ้างประจำรับ 24 กรกฎาคม 63 ครับ สวัสดีครับ